สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมเช่นเคยครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศพม่ารัฐฉานภาคตะวันออกครับ วันนี้ผมมีโอกาส ได้พาเพื่อนๆไปชมความงามของวัดพระธาตุจอมแสงนะครับ เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่นายางนะครับ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์มากครับผม อันนี้สร้างมานานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ปรากฏปีที่สร้างนะครับ ในระหว่างทางที่เราไปก็ เป็นทางรุกรังครับผม ต้องขับรถกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นทุ่งนาครับ ภูเขามีเมฆหมอกลอยเต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงเก็บเกี่ยวของชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ชาวบ้านเขาก็มาเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ บางท่านก็เสร็จแล้วนะครับ บางเจ้าก็ยังไม่เสร็จนะครับ และนี่ก็จะเป็นความงามของธรรมชาติครับ ความงามระหว่างทางนะครับ ผมก็จะเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเกี่ยวความงามมาให้เพื่อนๆได้ชมได้เห็นนะครับ บางท่านก็อาจจะเคยมาแล้วนะฮะ บางท่านก็ยังไม่เคยมานะครับผม ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็จะเป็นความงามระหว่างทางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทุ่งนาแล้วก็หมู่บ้านครับผม เนี่ยฮะ สวยงามมากจริงๆนะครับ บรรยากาศดีดีครับ ลมเย็นมากเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นวัดห้วยซ่อนคำนะครับ วัดสร้างใหม่นะครับผม สวยงามมากครับ เป็นสถาปัตย์ของ อ่าไทยใหญ่นะครับ สวยงามมากจริงๆครับ เหลืองอารามนะครับ ความงามนี้ที่หนึ่งเลยนะครับผม สวยงามจริงๆครับ เหมาะกับการได้มาเยือนจริงๆนะฮะ เราก็ได้ติดต่อสอบถามชาวบ้านเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเราเข้าไปเราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ไหมครับ เขาตอบว่าได้ครับ ไปครับผมเราเข้าไปด้านในกันนะครับ เดี๋ยวเราชมดูรอบๆวิหารก่อนนะครับ ด้านในอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาปิดประตูอยู่นะครับผม หากเข้าไปด้านในได้ เดี๋ยวผมจะเก็บ รูปอ่าจะเก็บบรรยากาศด้านในมาให้เพื่อนๆชมนะครับ ลมเย็นมากเลยครับ หนาวนะครับ อ่าสภาพอากาศก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศาครับผม ลมพัดแรงมากเลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นภาษาไทยใหญ่ครับ ภาษาพม่าแล้วก็ภาษาเขินนะครับ ภาษาไทยลื้อไทยเขินครับ วัดนี้สร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ วัดสร้างใหม่ครับผมบริเวณวัดก็จะมีทุ่งไร่ทุ่งนาครับ สวยงามครับผมสวยงามตามธรรมชาติครับ อันนี้ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางของเรานะครับแค่ในระหว่างทางที่เราไปนะครับเห็นอะไรสวยๆงามๆก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเรา ไม่สามารถเข้าไปถ่ายรูปในพระวิหารได้นะครับเนื่องจากเขาปิดล็อกอยู่นะครับพอดีว่าน้องชายไปหาเจ้าอาวาสแล้วเจ้าอาวาสไม่อยู่นะครับ เลย เลยเข้าไปไม่ได้ครับ ไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไปครับผมไปกันต่อนะครับชมความงามระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจุดหมายปลายทางของเรายังอีกไกลครับผม อ่าได้แล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราพอดีเลยครับโน่นครับหมู่บ้านนายางนะครับเป็นหมู่บ้านในหุบเขาครับ มองจากอ่าบนวัดพระธาตุเจดีย์ไปนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นครับจะเป็นบันไดขึ้นมาเป็นขั้นๆนะครับ บันไดทางขึ้นนี้ว่ากันว่าอ่าใครมาเยือนก็นับไม่เคยตรงกันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวพระธาตุครับพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ครับ พระธาตุจอมแสงครับผม พระธาตุนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับใครขออะไรก็สมปรารถนานะครับ สมความปรารถนาทุกคนนะครับใครอยากมากราบก็มากราบได้นะครับหากท่านมีโอกาสครับผม ใครที่มากราบก็มักจะสมหวังไปทุกคนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ผมก็ขออนุญาตเข้าไปกราบ ขอพรพระธาตุก่อนนะครับ เผื่อสมหวัง ปรารถนาตามใจที่ผมต้องการนะครับ <coughs> ผมเข้าไปกราบ ขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้แฟนเพจทุกคนผู้ที่ติดตามและยังไม่ติดตามนะครับและผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับขอให้มีความสุขสวัสดิ์ ร่ำรวยเงินทองนะครับสมความปรารถนาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะครับกราบสาธุสาธุอนุโมทนาด้วยกันนะครับ หลังจากที่ผมได้เข้าไปกราบขอพรเรียบร้อยแล้วก็เรามาชมความงามธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขานะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ห้าสิบแปด เมตรนะครับ สวยงามมากนะครับผม บรรยากาศดีดีครับ เหมาะกับการปฏิบัติธรรมจริงๆครับ ไปครับไปชมพร้อมๆกันนะครับ หลังจากเราชมบริเวณด้านนอกรอบๆเสร็จแล้ว แล้วก็ผมก็จะพาทุกท่านเข้าไป กราบพระด้านในวิหารกันนะครับ น้องชายไปติดต่อเรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถเข้ามาถ่ายทำด้านในได้นะครับ ตามมาได้เลยครับผม เนี่ยครับ เราสามารถเข้ามากราบพระด้านในวิหารได้นะครับ จะเป็นอักษรไทยใหญ่นะครับ วัดแห่งนี้สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ มาครับ เรามาชมความงามด้านในกันนะครับ สวยงามจริงๆครับผม ด้านในวิหารก็จะมีพระประธานหนึ่งองค์นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นธรรมาสน์ครับ สวยงามมากครับผม ด้านฝาผนังก็จะมี รูปของ พระเวสสันดรชาดกครับ แล้วก็มีน้องแมวด้วยนะครับ มาเฝ้าอยู่ มาเฝ้ามองเราอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นรูปของพระเวสสันดรชาดกครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ภาพอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ สวยงามจริงๆครับ เป็นฝีมือจิตรกรของชาวไทยใหญ่นะครับ ที่มาวาดให้นะครับ หลังจากที่เราเข้าไปเยี่ยมชมความงามแล้วก็กราบพระเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปชมด้านอื่นต่อนะครับ และนี่คือบรรยากาศด้านนอกครับ จะมีวิวภูเขาทุ่งนาไร่ชาไร่ข้าวโพดครับ ไร่อ้อยครับ สวยงามมากจริงๆครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ ผมจะเดินไปชมด้านหลังพระวิหารอีกรอบหนึ่งนะครับ เดินไปพร้อมกันนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ตรงจุดนั้นก็จะมี เป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นกุฏิเจ้าอาวาสครับ แยกกันเป็นหลังๆอยู่นะครับ ที่ยังสร้างใหม่ ที่ยังสร้างไม่เสร็จก็มีนะครับ ไปครับเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ อ๋อน้องชายเดินมาบอกว่า ตรงนั้นจะเป็นกุฏิเจ้าอินแสงนะครับเจ้าศีลธรรมอินแสงนะครับ ต้องกราบขออภัยไม่ไม่ทราบ ฉายาของท่านนะครับ ท่านเป็นพระนะครับเป็นนักปฏิบัติธรรมนะครับท่านจะมาจำพรรษาอยู่ที่นี่บ้างนะครับเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ แล้วก็ท่านก็จะไป จำพรรษาอยู่ที่อื่นบ้างนะครับท่านมักจะไปจำพรรษาอยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขานะครับ ก็นานๆทีท่านก็จะกลับมาที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะครับ ตั้งอยู่ ใจกลางสระน้ำนะครับแล้วก็จะมีบัว เรียงรายเต็มไปหมดเลยนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ และหลังจากที่ผมได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศ ความสวยงามตามธรรมชาติเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับนะครับ ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของผมนะครับยังไงก็ขอฝาก Subscribe กด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ไว้นะครับ หากมีคลิปใหม่เข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดชมครับผม ผมขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อันนี้จะจ้องอย่างก็ ท้องฟ้าก็สวยมากเลย ไปเลย กราบสับตั้งนะ